สวัสดีค่ะ ชื่อแพท ภัทธิราวงศ์ตั้งตนค่ะ อยู่โรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายมัธยมค่ะอยู่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ สอบเข้าได้คะแนนสูงสุดของคณะค่ะ สำหรับเทคนิคนะคะในการเตรียมตัวสอบแพทย์นะคะของแพทก็คือที่คิดว่าสำคัญที่สุดคือต้องรู้จักแบ่งเวลาค่ะแล้วก็ไม่อยากให้อ่านหนังสือเครียดเกินไปค่ะคืออย่างแพทเนี่ยเวลาอ่านหนังสือก็คืออ่านติดกันได้ไม่เกินชั่วโมงครึ่งก็จะพักตลอดค่ะแต่ว่าแพทคิดว่ามันเป็นวิธีที่ดีเพราะว่าการที่เราอ่านหนังสือต่อกันนานๆจะทำให้สมองเราเหมือนมันล้าแล้วมันก็ไม่หลับแล้วเราก็จะต้องรู้จักผ่อนคลายค่ะคือคิดว่าความเครียดอาจจะเป็นตัวบั่นทอนความสามารถในการอ่านหนังสือของเราค่ะอยากให้รู้จักให้รางวัลตัวเองค่ะเหมือนสมมติว่าพอเราอ่านหนังสือเสร็จตามเป้าที่เราวางไว้ก็ให้รางวัลตัวเองด้วยวิธีอะไรก็ได้อย่างของแพทก็เป็นของกินหรือว่าดูละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันรู้สึกว่าถ้าเราทำถึงเป้าแล้วเราจะได้รางวัลนะมันจะเหมือนเป็นแรงบันดาลใจอะค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องมีเป้าหมายก่อนค่ะว่าเราอยากจะเป็นอะไรเพราะถ้าเกิดว่าเรามีเป้าแล้วว่าเราอยากจะไปทางเนี้ยเราก็จะมุ่งตรงเข้าไปหาเป้ามันก็ทำให้การอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันตรงจุดมากขึ้นค่ะ ค่ะก็คอร์สที่แพทเรียนมานะคะก็จะมีคอร์ส Early Junior คอร์ส Memology แล้วก็คอร์ส Admission GAT ค่ะ สำหรับวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยพี่คิดว่าวิธีเตรียมตัวก็คือน้องควรจะรู้ grammar พื้นฐานเนี่ยคร่าวๆก่อนเพื่อให้เวลาเราไปอ่าน reading หรือเวลาเราไปทำ cloze test อะไรเงี้ยเราค่อนข้างเข้าใจโครงสร้างประโยคก็จะทำได้ง่ายขึ้นพี่ก็ใช้วิธีการแยกของพี่แนนนะคะพวก SVO อะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้พี่อ่าน reading แล้วแบบเข้าใจง่ายขึ้นนะคะหรือว่าเวลาทำ grammar เราก็จะเวลาทำพวก error อะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบ ทำได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเรารู้ว่าอะไรทำหน้าที่เป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วน reading ก็เทคนิคที่พี่แนนสอนพวกแบบที่ให้อ่านคำถามก่อนอะไรเงี้ยคือมันใช้ดีมากคือแต่ก่อนพี่เป็นคนที่อ่าน reading ไม่รู้เรื่องเลยแล้วพอมาเรียนก็พยายามใช้เทคนิคนั้นแล้วก็เก่งขึ้นมาแต่ว่า reading พี่คิดว่าเป็น skill ที่ต้องใช้การฝึกฝนสูงมากคือกว่าจะทำได้อะก็ต้องฝึกอ่าน reading แบบไม่รู้กี่บทความแล้วก็สำหรับเทคนิคส่วนตัวของแพทก่อนที่จะเข้าห้องสอบภาษาอังกฤษจะเอาแบบอะไรก็ได้ที่เป็นภาษาอังกฤษอะค่ะ reading อะไรเงี้ยมาอ่านก่อนเพื่อเหมือนปรับโหมดให้ตัวเองคุ้นกับภาษาอังกฤษก่อนเวลาเข้าไปทำก็จะได้ทำได้เร็วขึ้นค่ะ สำหรับความรู้สึกที่มีต่อพี่แนนนะคะก็คือพี่แนนเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่ทำให้หนูรู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันไม่น่าเบื่อค่ะคือภาษาอังกฤษดูมีชีวิตมากขึ้นพี่แนนเขาจะมีเทคนิคต่างๆค่ะที่ทำให้รู้สึกมีความสุขกับการเรียนภาษาอังกฤษมากขึ้นไม่ได้แบบถูกบังคับมาเรียนเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือพี่แนนเขาเหมือนเป็นมากกว่าครูอะค่ะคือเขาไม่ได้แค่สอนแบบวิชาความรู้ให้แต่ว่าเขาคอยสร้างแรงบันดาลใจตลอดเวลาอย่างตอนหนูเรียนพี่แนนเขาให้เขียนแบบว่าเราจะเข้าคณะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเซ็นชื่อไว้อะเหมือนเป็นการ ให้สัญญากับตัวเองว่าจะต้องทำให้ได้ค่ะซึ่งตอนนั้นมันทำให้หนูแบบมีแรงบันดาลใจแล้วก็ฮึดสู้ในการอ่านหนังสือมาก พี่อยากจะแนะนำว่าไม่ควรทิ้งด้านภาษาเลยเพราะว่ามันจะเป็นตัวฉุดคะแนนเราขึ้นมามากๆค่ะสิ่งที่จะเป็นตัววัดที่จะทำให้เราเหนือขึ้นมาจากคนอื่นได้สำหรับตัวพี่อะพี่คิดว่าภาษาอังกฤษก็เป็นวิชาที่สำคัญมาก